ที่ร้านอยุธยาลมวันนี้อากาศ หนาวมาก
อ่ะเอิร์ธ
ลูกชายหนาวไหมลูก
ลมแรง
ลูกสาวล่ะ
อากาศดีค่ะ
อากาศดี
หนาวค่ะ
ถ้าหนาวภาษาบุรีรัมย์เขาพูดว่าอะไรนะ
อืมอันเดียวกันละค่ะหนาว
<laughs> ไม่อยากโดนแวนกัด <laughs> แวนกัดน่ากลัวมาก
ลมแรงค่ะ มันจะอยู่ต้องหันไปดูทางนู้นหน่อยพี่ Lek นุ่น บรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำเห็นเจดีย์เมืองโบราณด้วยนะคะ บรรยากาศดีดี
แล้วก็มี สุดสวยสุดหล่อของมามี
นะคะ
และอันนี้เขาเรียกอะไร ตัวป่วนของบ้าน
อันนี้ <laughs>
<laughs> ตัวป่วนของบ้าน <laughs> แต่วันนี้อาจจะ ปากยังจะไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่แวนเพราะว่าหิวอยู่ เดี๋ยวต้องรอเขาทานเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้อาหาร จะมีน้ำพริกกะปิ มีกุ้งเผา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ข้าว เอาไม่ใช่
อ๋อ ต้มยำโป๊แตก อันนี้เก็บฝาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้มยำโป๊แตก มีคะน้าผัดปลาเค็ม ปลาหมึกผัดไข่เค็ม น้ำพริกกะปิ ชอบไหมลูก ชอบไหมครับลูก อันนี้
อย่าเพิ่ง
<laughs> อธิบายลำบากมาก
<laughs> อธิบายไม่ได้ค่ะ
เขามาจากบุรีรัมย์ถ้าเวลาเราพูดอะไรผิด เขาจะกินหัวเราเลยค่ะ
<laughs> ไม่หรอกค่ะ
ร้านอาหารที่นี่นะคะ จะเป็นอาหารออกไทยๆ รสชาติอร่อยมาก แล้วก็จะมี
นี่มากับกุ้งเลยลูก
กุ้งเนี่ย น้องเอิร์ธกับของน้องเอิร์ธกับของน้องอ้ำ
อุ้ยมาเลยมากับกุ้ง มากับกุ้ง
งั้นเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ อันนี้ขนมหัวล้านมาแล้วนะคะ นี่คือขนมหัวล้าน ขนมโบราณ วันนี้ก็เลยสั่งมาที่เดียวจะให้เด็กๆลองชิมขนมหัวล้านดูนะคะ ลูก อ่ะ ขนมหัวล้าน
อ่ะ ถ้ามันมีป้อนก็ได้อ่ะ น้องเอิร์ธกับน้องแอมคนละลูก
อันนี้ของหม่ามี ของ
เอิร์ธตัก
น้องเอิร์ธ
ให้น้องเอิร์ธ
แชร์กับพี่แวน ขนมหัวล้านเป็นไงลูก
อ่ะอ้ำชิมอ่ะ
เป็นไง
อืม เดี๋ยวอ่ะ อร่อยไหม
เป็นไงเอิร์ธ
หากินยากนะ เราแทบไม่เคยเห็นเลย
อันนี้เขาจะรู้เรื่องอะไรที่แบบโบราณโบราณ เพราะเขาอยู่ในยุคประวัติศาสตร์มาก่อน
<laughs>
แวนเขาจะเก่งมาก เขาจะรู้ทุก
อะไรเก่งค่ะ
เขารู้ทุกเรื่อง
<laughs> อะไรเก่ง <laughs> อะไรเก่ง
เรื่องการพูด แวนจะเก่งมาก เป็นยังไงลูก
อร่อย
อืม นี่ขนมหัวหลามของแท้เลยนะคะ อร่อยมาก ลองชิมยัง
ยังเลยค่ะ เดี๋ยว เอิร์ธเอาอีกไหมคนละลูกใช่ไหม
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
มาถ่ายมาตอนนี้ได้แล้ว
มีน้องแมวด้วย